สวัสดีค่ะ วันนี้เรามี มีดหรือ multi-tool รุ่นจิ๋วมาให้ดูกันนะคะ มาดูกันพร้อมๆกันนะคะ ตัวนี้เป็น Leatherman นะคะ ซึ่งหลายๆคนที่เป็นแฟน Leatherman ก็จะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ แต่รุ่นนี้ก็คือเป็นรุ่นพิเศษก็คือตรงที่ว่า ปลอกเขานะคะ ดูสิคะ เป็น สีเขียว นะคะ สวยงามค่ะ เป็น multi-tool ที่สายเดินป่าจะต้องมีนะคะ รุ่นนี้สวยงามค่ะ ใช้ประโยชน์ได้อเนกประสงค์มากเลยนะคะ ส่วนมีดก็จะอยู่ด้านนี้นะคะ มีดเป็นลาย จะเรียกว่าลายอะไรอะสวย สวยงามนะคะ เห็นลายชัดไหมเอ่ย ค่ะ สีนี้น่าจะเป็น ไม่ค่อยเห็นกันนะคะ สีเขียวเงี้ย ลายเงี้ย multi-tool รุ่นนี้ก็คือถ้าใครไม่ชอบพกพาแบบเหมือนมีดใบตายหรืออะไรแบบนี้ที่มันใหญ่เกินไปเนี่ยแนะนำเลยค่ะตัวนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ สนใจก็สามารถทักเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดนะคะในการชมมีดรุ่นต่อๆไป หรือว่า สนใจรุ่นไหนก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะคะ อ่าลืมไปก็คือว่าในกล่องของเขามีซองมาให้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่ต้องไปหาซองใส่ยากเลย ค่ะ มาพร้อมซองค่ะ ครบเครื่องในกล่องเดียวนะคะ ยังไงขอบคุณที่ติดตามรับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ถ้าสนใจรุ่นไหนก็ฝากเป็นคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ แล้วก็ไม่อยากพลาดในการรีวิวรุ่นต่อๆไปก็คือฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ